สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิโกไฟกลมอีกครั้งหนึ่งทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ เมื่อเทปก่อนๆเราคุยกันถึงกล้องไปละ DJI Action Pro ตอนนี้ก็ได้ตัวนี้มาใช้งานเพราะว่า หลังจากที่ลองหลายๆครั้งแล้วเนี่ยมาจากตัวกล้องอ่ะก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะมีลมเสียงลมปะทะ ก็เลยได้ตัวนี้ DJI Mic mini มาใช้งาน ทีเนี้ย พอหลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยปัญหามันก็คือว่า มันจะติดยังไงวะกับที่หมวกกันน็อก เชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็คงจะ ใช้วิธีแค่ เอาตัวแม่เหล็กเนาะที่เขาให้มากับตัวไมค์เนี่ย บางคนก็อาจจะติดกับกาว สาม เอ็ม ตรงนี้เนาะ ติดกับตัวนี้แล้วก็เอาตัวเนี้ย ติดที่หมวกกันน็อก แต่ถ้าทำแบบนี้เนี่ยหรือว่า บางคนก็อาจจะใช้ใช้หนีบเอาเนาะตามที่ ชัดอยู่ไหมตามที่โรงงานเขาเขาให้มาแต่ว่าตัวเองพอลองใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยมัน มันคิดว่าแม่งไม่ค่อยแน่นน่ะ แต่ทีนี้ทำไงก็เลย สั่งแม่เหล็กมานะครับ เป็นแม่เหล็กตัวนี้ สั่งมาจากในแอปส้ม ตัวนี้ก็ตัวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทอะแล้วแต่ร้าน สั่งมาโดยที่ว่าเราก็วัดขนาดตัวนี้ก่อน ขนาดตัวแม่เหล็กของตัวทาง DJI ก่อนว่ามัน อ่าประมาณไหนแล้วไซส์ที่ ที่ต้องการเนี่ยมันก็ประมาณเนี้ย นะครับประมาณนี้ อ่า สูงต่ำไกลกันนิดนึง จะเห็นว่าพลังของมันเนี่ยแม่งแบบมันแรงสูงมากอะ่ะ คือแน่นมากเลยนะ แน่นถือว่าแน่นแน่นกว่าตัวที่ไอเดิมๆนี่อีก แต่ว่าถ้าจะติดแค่ เอากาว สาม เอ็ม ใช่ไหม ตัวนี้ แล้วก็ไปติดที่หมวกเนี่ย พลังของกาวเนี่ยก็ยังไม่น่าจะพอ วันนี้ก็เลยมาแนะนำว่า ถ้าจะให้มัน มันแน่นอ่ะ เห็นไหมกล้องเห็นไหมลองลองลองซูมมาที่ตัวนี้ เนี่ยตัวแม่เหล็กที่ติดไปแล้ว ตัวเนี้ยแม่งโคตรแน่นเลยนะ ถือว่าแน่นมาก ตอนนี้มันก็ยังมีหมวกอีกสองใบที่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ติดวันนี้ก็เลยอยากจะมา แนะนำเพิ่มเติมว่า ตัวนี้ ไพรเมอร์ ของ สาม เอ็ม เหมือนกัน เราจะใช้น้ำยาตัวเนี้ย ทาเข้าไปในพื้นผิวของ หมวกกันน็อกก่อนด้านใน นะครับคือ วิธีทำมันก็ง่ายๆอ่ะ เราก็หาตำแหน่ง ตำแหน่งของหมวกด้านในว่าเราจะวางไมค์ตัวเนี้ยไว้ตรงไหน นะครับก็แนะนำว่าให้ ให้เลือกตรงจุดที่ว่าพื้นผิวเนี่ยมันแฟลตมากๆเลย นะครับ แฟลตมากๆเลยมันจะได้อย่าให้ไปในส่วนที่มันเป็นแบบเป็น curve อ่ะเพราะในตัวเนี้ย ผิวสัมผัสของทางกาว สาม เอ็ม เนี่ยมันมันจะมันจะจับไม่หมดไง นะครับมันจะจับไม่หมด ทำง่ายๆก็คือว่าหนึ่งใช้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ทั่วไปเนี่ยแอลกอฮอล์ล้างแผลขจัดคราบมันก่อน พอเสร็จปุ๊บ ก็ทาน้ำยา primer เนี่ย บางๆนะไม่ต้องหนาไม่ต้องฉ่ำเลยนะทาคือเวลาตอนเราทาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็นคราบ คราบเหมือนกับคราบแอลกอฮอล์ใสๆเนี่ย เออแล้วก็ หาตำแหน่งที่เหมาะสมลองลองใส่หมวกดูว่าเราจะวางไมค์ไว้ตรงไหนแต่ก็แนะนำว่า ถ้าเราใช้กับ ตัวหมวกเนี่ยควรที่จะใส่ไอตัวกันลมตัวนี้ด้วย นะครับเพราะเวลาเราใช้ความเร็วเนี่ยลมมันก็อาจจะปะทะ นะครับอาจจะปะทะเข้ามา วิธีทำก็อันนี้คือทำทิ้งไว้แล้ว นะครับ ตัวแม่เหล็กเนี่ยก็ทาน้ำยาด้วยนะแล้วก็มาไอ้นี่ก่อน เรามาให้เขาจับ จับกันก่อนว่าตรงไหนพลังดูดไหม พลังดูดมันเยอะ นะครับมันมันจะมีบวกกับลบอะเนาะอันนี้สำหรับ ตัวนี้ แสดงว่าเราก็ต้องทา primer ตรงนี้แล้วก็ติดกาว สาม เอ็ม ตรงนี้ นะครับเพื่อที่เอาด้าน จะเอาด้านที่ติดกาวเนี่ย ไปติดกับหมวก นะครับ เข้าใจเนาะอ่ามันมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ อันนี้ก็มาแนะนำกันเผื่อว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะแบบติดกาว สาม เอ็ม ไปเลยแต่อย่างที่บอกเนี่ย ตัวเนี้ย ถือว่าพลังดูดเขายังยังไม่เท่าไหร่ แต่พอมันได้ตัวนี้เข้าไปเด โอ้มันแบบ มันแน่นมากเลยนะเนี่ยนี่มันแบบ แน่นแบบ เนี่ย แน่นจนรู้รู้สึกได้ว่ามันมันดึงออกค่อนข้างที่จะยากอะนะครับเนี่ยลองลองทำดูนะมันก็ประมาณเนี้ย เราก็ใช้กาวแปะลงไปแล้วก็ใช้ กรรไกรเนี่ยกรรไกรเล็กๆเล็มเล็มเล็มจนเข้ารูป อย่างบางคนก็จะซื้อกาว สาม เอ็ม แบบที่มันแบบยึดติดพลังสูงอันนั้นก็ใช้ได้ผมว่าก็ใช้ได้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ย มันมัน โอ้แม่งใช้เป็นปีเลย และที่สำคัญเลยเนี่ย ตรงนี้มันดีกว่ายังไง ไอตัวแผ่นแม่เหล็กเนี่ย <coughs> เราก็จะอยู่ในหมวกเลยเนาะ ในหมวกเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราออกจะใช้งานตัวไมค์เขาเนี่ย เราก็ไม่สูญเสียอันนี้ไง ตัวแม่เหล็ก ดี เจ ไอ ที่เขาให้มา ตัวนี้เราก็ยังมาแบบ ปิดกับเสื้อได้ใช่ไหม เนี่ย มัน มัน มันก็ยังใช้งานได้ เห็นไหมกล้องเห็นอยู่เนาะ เนี่ยมันก็ยังใช้งานได้ มัน มันก็ไม่ต้องเสียไอ้ตัวเนี้ยไปติดไว้กับหมวกเลย เนาะ โอเค มันก็เป็นเรื่องทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ นำ นำมาฝากกันว่าอันเนี้ยมันเจ๋งลงทุนไม่เท่าไหร่ แต่ใช้กันไปยาวๆ แต่ถ้าแบบบางคนก็จะอาจจะเลือกไซส์แม่เหล็กที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันก็เกินความจำเป็นไปนะครับ วันนี้มา มาเร็วเคลมเร็ว แนะนำกันไปนะครับสำหรับช่องจิโกไฟกลม เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะนำเรื่องราวสาระดีๆมาฝากกัน แต่อาจจะ อ่า ไอ้นี่ดีไหมอะ test ไม่ต้อง test หรอก คนเขา test กันไปเยอะละ โอเค วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ